แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับข้อมูลดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับทีวีดิจิตอลเมื่อเบรกที่แล้วค่ะพี่ชาได้ให้ข้อมูลไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของทีวีด้วยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแหละที่จะมารองรับเรื่องของทีวีดิจิตอลนะคะ
อืม
แต่จากตัวอย่างที่พี่ชาได้บอกมานะคะ ในต่างประเทศเองเนี่ยในอุตสาหกรรมของการพัฒนาทีวีที่บอกว่าเอา tuner เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในทีวีทำให้เกิดปัญหาและก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้
อืม
แต่ทำไมณตอนนี้ค่ะคือหน่วยงานของภาครัฐบางส่วนนะคะ เท่าที่นิกติดตามข่าวเนี่ยก็จะมีออกมาพูดเหมือนกันว่าอุตสาหกรรมทีวีตอนนี้เขาก็ตื่นตัวเหมือนกัน ที่จะเอา tuner เข้าไปอยู่ในทีวีอะค่ะ
จริงๆแล้วเขาคิดในมุมเนี้ยจริงๆคิดถูกนะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำสมมุติว่าใส่เข้าไปได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของภาพรวมในคนที่ว่าใช้ทีวี
ค่ะ
และทีวีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า ทุกยี่ห้อแข่งขันกันสุดๆแข่งกันขนาดที่ว่าวันเนี้ยเราไม่สนใจว่ายี่ห้อนั้นคือยี่ห้ออะไรถ้ามันมีโปรโมชั่นที่ดีกว่าเราซื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
tuner ที่จะใส่เข้าไปในตัวดิจิตอลเนี่ยทีวีใน LCD เนี่ยอาจจะราคาไม่แพง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือการที่เขาออกมาพูดว่าคือเขาออกมาบอกแล้วว่าคือเขาเข้าใจผิดว่าสมาร์ททีวีเนี่ยมันใส่ tuner เข้าไปจริงๆแล้วคือไม่ใช่สมาร์ททีวีเป็นเรื่องของการต่ออินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แต่ในมุมหนึ่งของอุตสาหกรรมทีวีเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็พร้อมอยากจะใส่นะ พี่คิดว่าจริงๆแล้วคือในมุมในภาพของอุตสาหกรรมโดยรวมถ้าเกิดเรามองเราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยมีอุตสาหกรรมที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเติบโตอย่างแข็งแรง
ค่ะ
ฉะนั้นคือการที่มีทีวีดิจิตอลมาเนี่ยคนทำทีวีถ้าเกิดเขาสามารถหา benefit จากการที่ว่ามีโครงการนี้ได้พี่คิดว่าเป็นการดี
อืม
แต่นี่ไงในความเป็นจริงอ่ะก็สุดท้ายก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยไปชั่งใจเอาว่า
ค่ะ
รับได้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่าไอ้กล่องเสีย
อืม
ทีวีไม่เสียเนี่ย
ค่ะ
คุณอาจจะอดดูทีวีไปสักพักหนึ่งเนี่ย
<chuckles>
แล้วสังเกตไหมพวกเราเวลาซื้อ LCD พวกเราจะไม่ได้หิ้วกันมาเองนะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราจะต้อง
ให้บริษัทเขามาส่ง
ใช่ต้องนัดวันให้เขาเนี่ยมาส่งแล้วก็ติดตั้งเนี่ยพวกเราคงติดตั้งเองไม่ไหวเพราะว่าบางคนนี่คือต้องการจะแปะผนัง
อืม ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ไอ้เราคงจะไปเจาะอะไรเนี่ยคือจะให้ไปประกอบมันงงครับ
<chuckles> ค่ะ
ฉะนั้นคือแค่คิดว่าจะเอามาเนี่ยยังยากเลย
อืม
ถ้าตอนเสียเนี่ย จะยกไปเนี่ย
<laughs>
คือมันยังไงอ่ะใช่ไหมแต่แน่นอนในมุมที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่าต่อไปเขาใส่เข้ามาเหมือนกับเป็นสมาร์ททีวี
ค่ะ ค่ะ
มีอินเทอร์เน็ตและมีดิจิตอลพ่วงมาด้วย
อืม ค่ะ
ลูกค้าใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งไอ้นี่ก็เป็นกิมมิคอีกตัวหนึ่ง
อื ม ค่ะ
งั้นคือพี่ก็เห็นด้วยนะก็เป็นลูกเล่นเพิ่มเติม
ค่ะ อืมถ้าอย่างงั้นเนี่ยคำว่าทีวีดิจิทัลที่จะมาในลักษณะของบล็อกกับการที่มี tuner มากับทีวีให้เลือกที่เป็นแบบบล็อกน่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็น box เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกประเทศแล้วก็ชัดเจนแล้วว่าทุกคนมองว่ามันสะดวกที่สุด
ค่ะ
ถามว่าทำไม นี่คิดง่ายๆแล้วกันมีคนถามว่าทีวีเก่าเนี่ยต่อไปเป็นขยะ
อืม
ไม่จริง
ค่ะ
ถามว่าเราไปมองอะไรเราไปมองง่ายๆนะคือเราคุยกับอะไรเราคุยกับเจ้าของโรงงานที่ใหญ่มากที่ไต้หวัน
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพี่คุยกับเขาเรื่องนี้แล้วก็พี่ก็ถามเขาว่าเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยมันจะขายได้ไหมเขาบอกว่าความเป็นจริงเนี่ย box ตัวเนี้ยตอนนั้นเขาทำไอ้ตัวไอ้กล่องดาวเทียมอยู่เยอะมาก
ค่ะ
เชื่อไหมบริษัทนี้อยู่ๆหันไปทำ DVB-T เมื่อปี 2005 เมื่อปี
อืม
2005 เยอะมาก
ค่ะ
แล้วสังเกตนะปี 2004 มีการออกตัว LCD ที่ว่ามีฝัง tuner เข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
ปี 2005 บริษัทเนี่ยคือทำกล่องเนี่ยจากดาวเทียมเนี่ยคือแกเริ่มขายน้อยแล้วแกมาขาย DVB-T เนี่ยไอตัวภาคพื้นดินเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
เราก็ถามว่าเพราะอะไรใช่ไหม เราก็ไปคุยกับเขาตอนปี 2006 เจอปัญหาเดียวกันเขาบอกว่าเนี่ยลูกค้ารู้แล้วว่าการที่ว่าเอา tuner ใส่เข้าไปเนี่ยมีความลำบากหลายเรื่องแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่ว่ามีของเสียมาแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยบอกปากต่อปากนะ
ค่ะ
ปัญหาและประเด็นที่สำคัญคือลูกค้ามักจะทำใจไม่ได้ว่าทีวีที่บ้านเนี่ยที่มันดูมาตั้งนานเนี่ยหลายปีดีดักเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
แล้วอยู่ๆจะไปเปลี่ยนมันเนี่ยคือ
อืมๆ
มันทำใจไม่ได้อะถ้ามันเสียโอเคอยากจะหาเรื่องเปลี่ยน
ค่ะๆอะฮะ
คือพวกเราสังเกตไหมอะไรที่พวกเราพกติดตัวเช่นกระเป๋าโทรศัพท์มือถือ
ๆค่ะ
เวลาเจอของใหม่เราก็อยากจะเปลี่ยนนะเพราะว่าเวลาเราไปโชว์ที่อื่นเราเท่อะเรา
ค่ะ <chuckles>
มีตังค์อะมีคลาสแต่มีใครไหมหิ้วทีวีไปด้วยเนี่ยไปแบบแล้วเนี่ยเท่ฉันซื้อทีวีใหม่แบกไปแบกไปไม่มี
<chuckles> แต่มันก็เป็นความภาคภูมิใจโดยส่วนตัว
มันก็ตั้งอยู่ที่บ้านไงฉะนั้นคือถ้ามันไม่เสีย
<chuckles> ค่ะ
คนก็ไม่ซื้อใหม่
อืมๆ
พอไม่ซื้อใหม่เสร็จปุ๊บที่อเมริกาเนี่ยคลาสสิกมากตอนก่อนที่โอบามาจะมารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นคือจอร์จ W. บุชมาปุ๊บเนี่ยเขามีเป็นตัว <laughs> เขาทำเป็นตัว YouTube ออกมาแล้วบอกว่าเนี่ยคือจากนี้ไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอล
อืม
แล้วแกก็ให้ป้าแก่ๆคนหนึ่งอ่ะบอกว่าเนี่ยเอาหนึ่งนะสิ่งที่คุณต้องทำคือต้อง เปลี่ยนสายอะไรใหม่ป้านี่แกก็เลยตัดสายเลยตัดสายไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเป็น YouTube แล้วก็คือเขาจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคือความรู้ความเข้าใจของคนอเมริกันเนี่ยก็ยังมีความอะไรอะ
ค่ะ อะฮะ <chuckles>
ความรู้ไม่ค่อยเข้าใจแบบเรานั่นแหละ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือว่า ทุกประเทศเนี่ยพอทำมาสักพักก็จะมีการเลื่อน
อืม
ไม่ใช่เลื่อนหรอกก็คือแบบขยายเวลา
อืมอืม
ตอนแรกบอกว่าเนี่ยจะตัดอนาล็อกเลย
ค่ะ
สุดท้ายก็เลื่อนมา3ครั้ง
อะฮะ
บางประเทศนี่คือญี่ปุ่นเนี่ยศิวิไลซ์มากๆเนี่ยใช้เวลา10ปี
อืม
ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นอย่างที่บอกทีวีที่บ้านตั้งอยู่ทำใจไม่ได้
ค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ว่าคือถ้าเกิดซื้ออิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างนะซื้อได้หมดนะแต่ทีวีเนี่ยที่บ้านตั้งอยู่ไม่ได้โชว์ใครไง
ค่ะ อืม
ก็คิดเหมือนเราว่าแหละ
<laughs>
คราวนี้คือทุกประเทศเป็นเหมือนกันหมดแล้วก็ถามไอ้บริษัทไต้หวันที่บอกเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาไปส่งออกที่ตลาด
ค่ะ
USA หรือว่าตลาดที่อเมริกาเนี่ย
อืม
แล้วอเมริกาเหนือคือตลาดใหญ่มาก
ค่ะ
เพราะว่าอะไรประชากร300ล้านคนน่ะกี่ล้านคนเลยแล้วไม่รู้นะเขาส่วนใหญ่เนี่ยคือส่วนใหญ่เลยนะไม่ต้องการจะเปลี่ยนทีวี
อืม ค่ะ
ต้องการจะใช้ทีวีเดิม
อื
คราวนี้ใช้ทีวีเดิมเสาเดิมใช่ไหม
ม ค่ะ
ก็มีปัญหาว่าก็นี่ไงก็คุณก็ต้องเอา box มาเสียบ
ค่ะ
นั่นคือการซื้อ box ไปเนี่ยโอ้โหง่ายมาก
อืม
แล้ววิธีการของเขาใช้วิธีการง่ายๆครับใช้วิธีการคือ แจกก็แจกเหมือนกันแจกเป็นไอตัวคูปอง
ค่ะ
จำไม่ได้ว่าคือให้ฟรีเลยนะหรือว่าไปซื้อรู้สึกจะไปซื้อแต่มันมีส่วนลดนะ
ค่ะ อืม
ไปตั้งไว้ที่ Walmart ไปตั้งไว้ที่ Walmart แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือไปซื้อกันเองแล้วซื้อเสร็จปุ๊บก็มาเสียบสายกันเองคราวนี้ประเทศเขากับประเทศเรามันต่างกันตรงที่ว่าการเสียบสายอย่างเงี้ยนี่เข้าใจไหมไอตัวขั้วสายเนี่ยมันจะมีตัว
ค่ะ อืม
RG6 มันจะมี
ค่ะ
RF อะไรพวกนี้นะ
อือฮึ
ถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย แค่นี้ถ้าไม่ทำเองอ่ะต้องเรียกช่าง
ค่ะ
โดนชาร์จ
อืม
เยอะ พวกเขาเลยตัดสินใจทำกันเอง
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรไงก็ซื้อครีมปอกสายมาปอกเสร็จปุ๊บคือเบ็ดเสร็จแล้วคือเนี่ยขนาดมีครีมกลับมาบ้านด้วยนี่นะยังถูกกว่าอีก
ค่ะ
สุดท้ายก็เลยเสียบเข้าไปก็กลายว่าดูทีวีดิจิตอลได้แต่ทุกวันนี้อนาล็อกมีไหมก็ยังมี
อืม ค่ะ
คราวนี้ประเด็นนะ ก็เลยมานั่งคิดว่าอ๋อถามว่าทำไมอยู่ๆบริษัทนี้มันหันไปทำดิจิตอล ก็เพราะว่านี่ไง ทุกคนน่ะอยากจะใช้ทีวีตัวเดิมที่ไม่ได้เสียใช้ปกติอยู่เนี่ย
อืม อืม
เอา box ไปเสียบปั๊บดูได้
ค่ะ
ฉะนั้นคือในบ้านเราถ้าเกิดทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินจะมา ก็อาจจะเป็นในรูปแบบเดียวกันคนที่มีทีวีเก่าๆอย่าตื่นเต้นตกใจอย่าอะไรอะเขาเรียกว่าก็ต้องคือสงบไว้นะก็คือท่านสามารถที่จะเอาทีวีเครื่องเดิมนั่นแหละเอากล่องมาเสียบปุ๊บก็คือต่อไปปั๊บก็คือมีสัญญาณปุ๊บก็ดูได้
ค่ะ อืมแล้วตอนนี้ที่บอกว่ามีคูปองเข้ามานะคะคือต่างประเทศอาจจะประสบความสำเร็จในการที่จะแจกคูปองไม่ว่าจะให้ฟรีหรือว่ามีเป็นการแลกซื้อแต่สำหรับประเทศไทยนี่แนวโน้มจะเป็นยังไงอะคะ
ตรงนี้เราคิดว่าเราไม่รู้เพราะว่าจริงๆถามว่าเรื่องอะไร สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องเข้ามาประเด็นสู่ว่าแล้วช่างอ่ะจะบอกลูกค้าอย่างไร
ค่ะ
ช่างเนี่ยนะมีปัญหาว่าสมัยก่อนจำได้ไหมช่างพวกก่อนที่จะเป็นช่างติดตั้งดาวเทียมติดตั้งเสาอากาศ
ค่ะ
เวลาติดตั้งเสาอากาศเนี่ยมันมีภาวะหนึ่งคือภาวะแบบคือลูกค้าปกติถ้าเกิดเดินมาซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะมั่นใจว่าเนี่ยถ้าแกเดินเข้ามาซื้อร้านขายของชำเนี่ยแกต้องซื้ออะไรบางอย่างแน่นอน
อืม
แต่ช่างเนี่ยเวลาเจอคนจะมาให้ติดเสาอากาศเนี่ย จะแบบรู้สึกกล้าๆกลัวๆ
ค่ะ
รู้สึกลุ้นอยู่ว่า 50-50 มันจะติดได้ไม่ได้เพราะว่าอะไร สิ่งแรกคำถามแรกที่ช่างจะถามเสมอคือบ้านพี่อยู่แถวไหน
ค่ะ
รับสัญญาณดีไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดรับสัญญาณไม่ได้เลยก่อนหน้านี้พี่จะให้ผมไปติดเนี่ยผมก็ต้องติดเสาใหญ่ๆเป็น tower ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ราคามันอาจจะแพง
อืม
พี่ก็อาจจะไม่เอาแต่ถ้าเกิดพี่ต้องการราคาถูกเกิดบ้านพี่มีสัญญาณตึกมันมีบังอยู่เนี่ยหรือมันอยู่ตามเขาตามอะไรเนี่ยก็ติดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันคือเป็นอะไรอะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วและมันจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินนะเพราะภาคพื้นดินเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือถ้ามีอะไรบังปุ๊บนี่มันจะรับไม่ได้
ค่ะ
งั้นคือสัญญาณเนี่ยมันต้องแรงแล้วก็มันต้องมีการกระจายอย่างทั่วถึงแต่ดาวเทียมเห็นไหมช่างตอนนี้คือเวลาถามเวลาลูกค้าเดินมาปุ๊บอยากติดจานดาวเทียมทำไง ถามว่าบ้านพี่อ่ะเป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้านอะไร
ค่ะ
เพราะว่าอะไรคืออย่างที่บอกอาจารย์สมพรบอกว่าตราบใดที่คุณเห็นท้องฟ้าอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าบ้านคุณมีหลังคาและมีท้องฟ้าเนี่ยแสดงว่าคือยังไงคุณก็ติดตั้งจานได้อันคือความรู้สึกพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามีคูปองมาแน่นอนมันจะทำให้ฮือฮา
อืม ค่ะ
แต่ในมุมของการประชาสัมพันธ์เนี่ยจะทำให้คนตื่นตัวพอคนตื่นตัวปุ๊บเนี่ยในมุมของช่างติดตั้งนะคุณต้องคิดเลยนี่คือโอกาส
ค่ะ อืม
เพราะลูกค้าจะเดินมาหาคุณ
ค่ะ
บอกเฮ้ยฉันอยากจะดูทีวีดิจิตอลนี่แหละ คราวนี้ ถ้าช่างเป็นนะช่างต้องบอกเลยพี่ครับทีวีดิจิตอลเนี่ยพี่จะเอาระบบไหนดีครับดิจิตอลภาคพื้นดินหรือดิจิตอลดาวเทียมน่าคราวนี้
ได้แต่อะฮะๆ <chuckles>
ลูกค้าก็ทำไง next question คำถามต่อไป
<chuckles> อา
มันต่างกันยังไงอ่ะ
อา <chuckles>
ตอนนั้นช่างคงก็ต้องบอกนะ
อือฮึ
คือคงไม่ต้องบอกทั้งหมดในรายการนะคือคุณควรจะรู้แล้วว่าคุณจะพูดว่าอะไร
<chuckles> ค่ะ อืมๆ
พอเป็นเรื่องแค่นี้ปั๊บเนี่ยนะ ถามว่าช่างคนนี้ได้ติดแน่นอน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะสมมติลูกค้าคนนั้นบอกว่าแหมดูแล้วทีวีดาวเทียมก็มีข้อได้เปรียบเยอะนะมีข้อดีเยอะแต่ฉันอยากจะติดดิจิตอลอ่ะภาคพื้นดินนี่แหละ
ค่ะ อืม อืมๆๆค่ะ
ทำได้ไหมโอ้สบาย
<chuckles>
ถามว่าทำไม psi เนี่ยเกิดมาทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราไม่ได้เป็นโรงงานผลิตจานเราเป็นโรงงานผลิต
ค่ะ
box ด้วยฉะนั้นคือ
ค่ะ
box เนี่ยโดยพื้นฐานของมันเนี่ยแค่เปลี่ยน tuner เปลี่ยน chipset บางอย่างเข้าไปใส่ซอฟต์แวร์นิดนึงปุ๊บ
อืม
รับได้เลยนี่
อื ก็คือ psi ก็ในอนาคตก็อาจจะมีแนวโน้มในการที่จะผลิตบล็อกก็ดีนะคะรวมถึงเสาอากาศด้วยไหมคะ
อ่า เสาอากาศนี่คือผลิตได้นะแต่จริงๆแล้วคือไม่อยากจะผลิตเลยนะเพราะว่าแหมเสาอากาศนี่เป็นอะไรที่แสลงจริงๆ
<laughs> เพื่อรองรับทีวีดิจิตอลนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมตัวและการสำหรับผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะกับกระแสข่าวที่มีขึ้นทุกวันนี้ในทุกๆช่องเนี่ยก็มีการรายงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะให้คุณมั่นใจว่าการที่คุณติดตั้งจานดาวเทียมนั่นคือคุณได้ดูทีวีผ่านระบบที่เป็นทีวีดิจิตอลแล้วแต่เป็นในส่วนของทีวีดิจิตอลที่เป็นดาวเทียม
อืม
นะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะรอซื้อทีวีที่เป็นแบบดิจิตอลเลยก็คือมี tuner ข้างในเนี่ยอย่างที่พี่ชาได้แนะนำไปก็อย่าเลยดีกว่านะคะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
<laughs> ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงส่วนสำหรับคุณเพื่อนช่างวันนี้ก็คงจะได้อีกหนึ่งข้อมูลนะคะไปบอกต่อสำหรับคุณผู้ใช้ที่ต้องการที่จะเดินเข้ามาแล้วก็อยากที่จะติดตั้งเป็นทีวีดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของภาคพื้นรวมถึงจานดาวเทียมด้วยนะคะนี่คือข้อมูลดีๆค่ะที่เรานำมาฝากสำหรับ Satanswer วันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ